สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้ไวรัสซ่อนไฟล์นะครับ หรือว่าเปิดแฟลชไดรฟ์แล้วเราไม่สามารถดูไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ ดูนะครับแฟลชไดรฟ์อันนี้มันโดนไฟไวรัสซ่อนไฟล์นะครับ ผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะเจอสัญลักษณ์แปลกๆตรงหน้านี้นะครับ จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็กดไม่ได้นะครับ ดูไฟล์อะไรในแฟลชไดรฟ์ไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ ให้พับเก็บหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เอานิ้วกดปุ่ม Windows ค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่ม R ครับ ตรงมุมซ้ายล่างของจอคอมนะครับ จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้พิมพ์ ซี เอ็ม ดี เข้าไปครับ แล้วกดโอเค จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราพิมพ์ที่อยู่ของแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ว่ามันอยู่ไดรฟ์อะไรนะครับ ของผมอยู่ในไดรฟ์ F นะครับ คอมแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวก็อาจจะเป็นไดรฟ์ E นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ F แล้วก็ colon กด Enter นะครับ หลังจากกด Enter ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับให้พิมพ์ A T T R I B นะครับ แล้วกดเว้นวรรคนะครับ กดลบ แล้วกดตัว R นะครับ เว้นวรรคลบ S เว้นวรรคลบ A นะครับ เว้นวรรคลบ H นะครับ เว้นวรรค slash D เว้นวรรค slash S แล้วกด Enter ครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นะครับ แป๊บเดียวครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาครับ F แบบนี้นะครับ แล้วมีสามเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ไฟล์ที่ถูกซ่อนมันก็จะโผล่ขึ้นมาครับ นี่ครับ ไฟล์ที่ถูกซ่อนไว้นะครับ เด้งขึ้นมานะครับ ทีแรกจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไฟล์ที่ถูกซ่อนอยู่ในโฟลเดอร์เปล่าๆนี้นะครับ นี่ครับ ไฟล์ใน Handy Drive ที่มันถูกซ่อนไว้นะครับ โผล่ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ผมจะลองถอดแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ แล้วก็เสียบใหม่ให้ดูนะครับว่าโฟลเดอร์ที่มันถูกซ่อนนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับจะโผล่ขึ้นมาสามตัวนะครับ ไฟล์ของเรานะครับจะอยู่ตรงโฟลเดอร์เปล่าๆนี้นะครับ นี่ครับเป็นไฟล์งานนะครับ ที่มันเคยถูกไวรัสซ่อนไฟล์ซ่อนไว้นะครับ ส่วน สอง ตัวนี้นะครับ เราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ มันเป็นไฟล์ที่ตัวไวรัสมันสร้างขึ้นมานะครับ กด delete นะครับ คลิกแล้วกด delete แล้วกด yes เลยครับ ลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ ผมจะถอดและเสียบให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ ในโฟลเดอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่เราลบไปเมื่อกี้ก็หายไปแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไฟล์งานที่เคยถูกซ่อนไว้นะครับ ตอนนี้โผล่มาหมดแล้วนะครับ ดูจบแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ